สวัสดีครับ สวัสดี FC ท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel ก็มาอยู่ที่ศาลปู่ผ่านภูวงที่บ่อพันขันนะครับ วันนี้นะครับมากับทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์นะครับ น้องน้ำไม่ได้มาด้วยนะครับ วันนี้น้องน้ำไม่สบายนะครับ เป็นไข้นะครับ นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ก็เลยมาด้วยกัน 3 ช่องนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นนะครับ เป็นงวดของวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะครับ เพราะว่าที่นี่ผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ที่ศาลไม่ได้มาถ่ายคลิปนะครับ ไม่ได้มาถ่ายคลิปปู่หลายงวดแล้วนะครับ แต่ก็ได้มากราบไหว้ปู่อยู่นะครับ แต่ไม่ได้มาถ่ายคลิป เดี๋ยวงวดนี้จะพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภกับปู่ผ่านภูวง ไปด้วยกัน เดี๋ยวไปพ้อทีมงานแล้วขึ้นไปสักการะกราบไหว้เพิ่นนำกันเนาะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ โอเคครับ ไปครับ เดี๋ยวขอเปิดไฟก่อนนะครับ ที่นี่คือบ่อพันขันนะครับ ประเพณีแข่งเรือยาววันที่ 19 ถึง 20 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะครับ ที่บ่อพันขันนี้นะครับ มีงานประเพณี ไปนะครับ ชาวบ้านที่บ้านมาล้วงปิงปองที่ศาลปู่ผ่านได้ 656 นะครับ งวดที่แล้ว หนุ่มอาร์มกำลังอยู่ด้านบนนะครับ
ขนลุก
หืม คือวางสั้น
อะไรวะ เอาวินจะคนไหนขนลุกเลย
เฮ้ย
ท่านผู้ชมนี่ นั่นน่ะ หนาวหนาวเนาะ เห็นไหม อุ้ย เอาวินขนลุก อีหลีนี่ ดูนะ อุ้ย นั่น
เฮ้ย ใส่
เห็นไหม หนาวหนาว เฮ้ย คนนั่งวะ
คนนั่งบน
โอ้ นั่นน่ะ
เออ
ใกล้
คนนั่งวะ มันคนนั่งมานี่ อ้าว
เอา
หาขวมันเอ้ยไก่เออเนี่ยมาใช้ไปนะ
ไก่
โอ้ไก่ตัวนั้น
โอ้ยไก่
โอ้ย
ไก่
ไก่
ไก่ตกใจหมด
เออนึกว่ามันคนนางย้อนขา
ซุ่มนี่ก็บ่บอกที่นี่ว่าเป็นอย่างไรคนนางคนไก่เนี่ยก็บ่บอกเนาะถูเนาะ
เออ
เออขึ้นมาบ่เป็นหมู่เป็นบ่หาที่บอกกันเนี่ยบ่บอกกันเลยเห็นมั้ย
อันนี้ผู้เพิ่นดูแลอยู่แถวนี้บ่ยามคืนเป็นยาม
ตัวหนึ่งอยู่เทิงๆพุ่น
นี่แม่ไอ้วินเบิ่งนี่เสียบ่
เออคันเบิ่ง
แม่น
คันเบิ่งมุมมืดแม่นเลยอามโอ้ยขนคิงลุก
ถอยแบบเลยเออนี่ไก่จริงๆเออแค่นี้ไก่โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยข่อยนึกขอโทษขอตัวขอไป
เนาะ
เออ
ส่องไฟไปจนเห็นไก่เป็นไก่
ไม่ขอตัวขอไปอะไรกันเอาวินท่านผู้ชมนี่เจ้าภาพเป็นต้อนรับแล้ว
เออเพิ่นเป็นยามเป็นผู้ดูแลอยู่นี่ต้นนะครับ
โอ้
หมวดอยู่ข้างล่างก็ตั้งหากเด้ผู้อยู่ทั้งเทิงก็ตั้งหาก
เขามีสมุนเนาะ
เออเพิ่นเป็นยามรักษาการนี่นี่โอ้ยดีดีมากๆเลย
เพราะว่าเป็นคนนี้คือเป็นหมวกอันเย็นๆ
ทุกท่านครับ ผมมาดีเด้อเราที่ให้ผมกราบไว้นะครับผมมีผู้ใดแนะนำไปได้บ่ครับ
เอาน่ะเด้
ถามเพิ่นเบิ่ง
สองตัวเลย
นั่นแหละถามเพิ่นเบิ่งอาม
โอ้ยที่ได้เป็นไกลท่านผู้ชมเอ้ยข้อยก็นึกว่าไอ้คนนางคือคนนางอีหลีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะอาวินเข้ามาขอหม่องปูพานดีกว่า
อืม
ว่าไงมองหันมองนี้ไม่ต้องไปเอาปูพานอย่างเดียว
ปูพานหม่องเดียว
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าว่าจับเลขปิงปองคนเนี่ย
เออ
ได้ตรงๆเลยปูพาน
แม่นอีหลี
งวด
ซื้อเลขปิงปอง
งวดบ่หันแม่นบ่
แม่นเบิ่งหันไอ้ถามคนในหมู่บ้านมันจะเน่นเนี่ย
อืม
เป็นจับเลข656
เออเขาซากันอยู่656เลขปิงปอง
เสียงอะไรอยู่ตรงนั้นนี่เสียงที่มองแถวๆมองทางนั่นอาวินติ๊กนั่นแหละ
เอาอยู่ในหันกะอยู่ในไหกับไข่ด้วยนะ
นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ คือปูพานนะครับท่านผู้ชมนะปูพานปูวง
อันนี้คือเฮากราบไหว้อยู่ข้างนอกด้านนี้แต่ว่าไปขอโชคเพิ่นข้างใน
อืมเนี่ย
นี่เพิ่นเฮ็ดหม้องให้กราบไหว้นี่เนาะมีท่านมีความ
อืม
โอ้โหท่านผู้ชมเป็นเรื่องนี้เด็กตูเป็น
นี่คำกล่าวบูชา
เด็กตูพวกอย่างข้างเรา
เจ้าปู่พานภูวงศ์ ตรงนั้นเป็นไก่ครับที่ลุงอามเห็นคล้ายๆเป็นคนหนังนะครับท่านผู้ชม ไก่ที่อยู่ด้านห้องน้ำนะครับ เอ้าไอ้ต้อยหมวกแดงบ่คือเป็นหมวกสีแดง
กำลังมาสีเบาอยู่อันนี้
ฮะ
เอาแล้วพี่
เออ
ทักไหมเนี่ย
ฮะ
เอาทักไหมหนึ่งสองสาม
เอาผู้ใดมาเลือกหมวก
เอ้า
หมวกแดง
ต้อยก็ดีนะ
หืมต่อยเลย
ต้อย
พอบ่
ต้อยหมวกแดง
อ๋อต่อยหมวกแดง
หมวกแดง
ว่าวิ่งมาเล่นก้อนหอยเออโอ้ยเนาะ
นี่เนาะผู้ใดมาเลือกหมวก
ว่า ไอ้ต่อยหมวกแดงแล้วมาเรามาลืมบอกไว้
เอาวิน
อืม
เดี๋ยว
นี่หยัง
นี่หยังอยู่ใต้หั้น
เฮ้ยระวังนะอาม
เอาก็เปิดแบบนั้น
อามระวัง
คุณได้เปิดแบบนี้
เออ
แท่งก่อน
ลิ้นลิ้น
ดิ้นบ่นะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งไกลๆนะเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวเอาวินนี่ก็นี่อ๋อ คุณจะเป็นดวงเศรษฐีมหาเศรษฐีมาที
ติ
อืม
เอาเปิดออกน่ะ
เปิดออกเห็นเศรษฐีอ่ะโอเค
เศรษฐีอีหลี
ไม่เราก็ต้องสร้างบรรยากาศตรงนี้เพราะว่า คือขนลุกไปได้มากกลางคืน
อ๋อน้องบามเปิดหมวกออกเห็น คุณจะอย่างมหาลาภมหาเศรษฐี
แต่ว่าหมู่เจ้าถือกลิ่นหอมอีหยังคือข่อยบ่
อืม
ได้กลิ่นบ่เฮ้ยเสียงหยัง
ไม่ยังอ่ะ
เอ้าเสียงหยังคอคอแขกๆอยู่ทางนั้น
เอาดีเอาดี
เนี่ย นี่ต่อย
ได้ไหนมีคนอย่างเอาดิ
บ่มีนะมีแต่ย่ามเพิ่นตัวนี้มีแต่ย่าม
โอ้ยหมามันไปกัดอันนั้น
กัดอะไร
นั่น
โอ้กัดผานี่บ่
เออกัดคมนี่น่ะนั่นนั่นนั่นเห็นบ่ว่าเป็นหยังแขกแขกนั่นโอ้ยไม่กัดขาดได้ยินนั่น
อย่าไปกัดอย่าไปกัดอย่าไปกัดเท่า
มันกัดขา
อืมอย่าไปกัด
ที่มันบอกว่าเอาคุณคือบอกว่าเขาห้อยยังมาให้หมากินเนี่ยมันก็บ่ฮู้แล้วว่ามีหมาอยู่นี่เนาะ
โอ้โหมีมาหลายปานนี้นะครับ
โอ้โหมีอยู่นี่นะท่านผู้ชมไป
ไปเดี๋ยวไปเตรียมสิ่งของกราบไหว้เจ้าปู่ผ่านภูวงก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ
ทั้งมาวิน Channel ทั้งป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ วันนี้น้องน้ำไม่ได้มานะครับท่านผู้ชม ที่วันนี้นะปรึกษากันอยู่หน้ากันสามช่อง ว่าเอาวินที่ไปใต้คลิปมองไหนดีผมพูดขึ้นมาว่า ปูพาน ซึ่งเฮาบ่ได้มาหาปูกันเนี่ย หลายงวดแล้วเอาวินแต่ว่าอุ้ยตกใจหมดตกใจไก่ตัวนี้ไก่ไง
เห็นหัวไก่หัวคนหลังนี่เลย
เออตอนผมขึ้นมาจริงๆนะเหมือนคนนั่งยังไงไม่รู้แล้วคนตัวใหญ่พร้อม
เออ
มาเอาวินเนาะเป็นคนตัวใหญ่เลยว่าเดี๋ยวคนดูเกเอเลยอีหลีนะครับ ซึ่งไปถามไอ้คนหมู่บ้านเฮา
อืม
เจออยู่บ้านตะเน่นนะ
เออ
ไอ้น้องหมามเจ้าก็บอกไปไอ้ไปปูพานเนี่ยไปจับไปนะเอาไปหยังก่อนบ่ได้ไปหลายงวดเด้ก็เลยว่าจังซี่ผมก็เลยพูดอย่างนี้เนาะเราจะไปจับได้ไหนงวดที่แล้วข่อยก็ได้โชคเนี่ยจะได้จะบอกจักสองตัวบ่สองตัวซะตี้ข่อยสามตัวบ่ดิ
ที่ว่า656บ่
เออของเพิ่นจับได้เลขไข่อะ656
อืม
อยู่นี่นะ ปู่พานเนี่ยดูเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเลขไข่เอาเด้
เลขไข่
เลขไข่
เอามื้อนี้เฮาก็ต้องจับเลขไข่ตัวหั่น
แม่น แต่ว่าเฮาสิขอเพิ่นก็คือ เอาสิ ขอเป็นเลขธูปกับเลขไข่พอสองอย่าง
เลขธูปกับเลขไข่ บ่ต้องเขย่าเซียมซี
เซียมซีบ่ต้องเขย่า เพราะว่ามันหลายตัวโพดเซียมซีนะครับ
ก็ได้นะ ธูปมา
อ๋อ มาแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ที่ปู่พานเนี่ย ผมจำได้นะ เคยมาไลฟ์สดอยู่ครั้งสองครั้งนี่แหละ มาไลฟ์สดแล้ว มันไลฟ์สดบ่ติดเนี่ย อาวิน เน็ตบ่ได้ เน็ตมันบ่ได้ ไลฟ์สดบ่ได้
เออ
เนี่ยนะ
อยู่นี่บ่มีเน็ตนะครับท่านผู้ชม สัญญาณบ่ดี
แต่ก็ว่าต้องให้มาไลฟ์สดสัญญาณบ่ดี แต่ว่าถ่ายคลิปเป็นให้ถ่าย
อ๋อ
อันนี้คือ
บ่ได้
เคยไลฟ์แล้วก็ได้เรื่องเน็ตแฮงๆเด้ สัญญาณก็แฮงปกติ ตามปกติก็แฮงปกติ แต่ว่าเป็นหยังคือมาติดๆขัด
ๆ เอ้า ก็น่าแปลกมาก
นี่น่าแปลกมากอีหลีนะครับ ตะกี้นี่เขายังบ่ได้เฮ็ดใหม่เนาะ เขายังบ่ได้เฮ็ดใหม่ นะครับ
สาธุ ปู่พาน มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ มาขอเสี่ยงทายเลข
เดี๋ยวเราจะได้มาไหว้มากราบ
ให้เลขตัวใดปู่ก็หยิบออกมา
ไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าที่นี่ไม่ได้มานานแล้ว แล้วก็หลายงวดแล้วนะ อาวิน อาวิน โดนไปบ่ได้มา
โอ้ หลายเดือนแล้วนะอาม
จำได้ที่ว่าตั้งแต่น้ำท่วมปี
เนี่ย
มันได้ยินเสียงคนไอ
แต่น้ำท่วม
ได้ยินบ่อาวิน อาวิน ได้ยินบ่
ได้ยินมา
ได้ยินอยู่ มีคนบอกอาวิน มันได้ยินเสียงคนไอ บ่มีหยังเนาะ
บ่มี
เมื่อหันได้ยินเสียงคนไอ อีหลี อีหลี ได้ยินดี บ่เป็นหยัง บ่ต้องไปพะวง
ไปพะวงเบิ่งเพิ่นท้วงแน่ล่ะ ท้วงคนน่ะนะ
ก็นี่แหละก็เห็นอีหลี ว่าแหมไก่แหมตอนขึ้นมาแบบบ่กล้าเข้ามาเลยว่าหั่น เห็นคือจั่งคนนั่ง
แม่น เอาจากเบิ่งในมุมมืดจังซี่ว่าไฟในห้องน้ำมันสะท้อนออกมา ส่ำคนนั่งแกว่งขา
มุมมืด บ่แม่นมุมมืด เอาวิน อ๋อ มาแล้วเนี่ย
มันสิบอกอีหยังนะ
ไอ้คุณหมาครับ คุณเส
สาธุ
เอิ้นคุณเสเลยวะ
ไปออกไป ออกไป ออกไป
ออกไปก่อนลูก ออกไปก่อนเร็วๆ โอ้ย เฮาบ่ได้เตรียมหยังมาให้กินเนาะ เพราะว่าหยังบ่ดี ท่านผู้ชมอีหลีเด้ เพราะว่าผมก็บ่ฮู้ว่ามีหมาอยู่
บ่รู้ว่าสิได้มานี่จ้อย
แม่น ที่จริงเนี่ยไม่ได้นัดแนะกันว่าจะมาที่นี่นะ ว่าจะไปที่อื่นกัน แต่ว่าวันเนี้ย ผมจู่ๆผมก็อยากจะว่ามาขอปู่พานดีกว่า เพราะว่านึกอยากมาขอปู่พานแล้วก็คิดฮอดเพิ่นนำนะครับท่านผู้ชม โอ้ ผู้ใดนะ อาต่อย ผู้ใดมาจับไข่ก็ได้โชคกันเนาะ
แม่น
โอ้ อาวินอีหลีเด้ อาวิน
นี่บ้านน้องจานนี่เขาเจ้าได้
เห็นเขาเจ้ามากันดูเด้ เรื่องปู่พานท่านผู้ชมนะครับ แต่ก่อนนี่ โอ้ ยังบ่ได้แม่นแบบนี้เนาะ
แม่น
เออ โอ้ย แฮงหน้าย้านกว่านี้อีก เข้ามานี่เว้ย เต็มเลยแล้ว
แม่น แต่ว่าคนมาได้โชคได้ลาภหลาย
แม่นเบิ่งแต่เพิ่นมาสร้างมาเฮ็ดนะ
แม้แต่คู่
กะไอ้คุณสอบฝันเลยอะไรเขามาได้มาสามมาแปลง
เปลี่ยนแปลงมาหลากหลายไปหลากหลาย
แต่ถือว่าได้บุญ
แม่น
ได้บุญกุศลนะครับ
จุดธูปเนาะ
ถูก
บอกเก้า
อืม
อ๋อเพิ่นมานั่งเคียงข้าง
มานั่งเคียงทาง
สนโอ้ยเพิ่นสนใจอาบเลย
เคย
นอนแม่บัดนี้
เจ้ามานี่ที่นี้ตั้งใจนึกอยากให้มาหาดีเลยเพราะว่าที่มาจับเลขไข่โดยตรงเลย
ได้ยินแต่เขาอันตาผู้นั้นผู้นี้ก็บอกว่า
แม่น
ไปปู่พานเด้อเพิ่นให้แม่นแม่นเลขบ่ต้องไปเฮ็ดแนวใดเลขปิงปองว่าซั่น
ไอ้คนอยู่บ้านเขาได้สามงวดต่อกัน มาจับไข่ได้สามตัว
แม่งหลาย
ได้ถึงสามงวด เป็นแม่งเฮ้ยยุ่ง
ทั้งแม่ทั้งแม่
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้งามครับเนาะว่า
งาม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 เห็นตั้งแต่เห็นตอนลือถึงแรกๆเลยเด้
ตอนเฮามาตอนนั้นเพิ่นลือ
เพิ่นลือไหม
ก้นอีหยังก้นเสาก้นหยัง
นะครับท่านผู้ชมท่องกล่าวบอกกล่าวนะโมสามจบไปพร้อมๆกันกับศาลปู่ผ่านมาขอโชคขอลาภเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยววินเด็ดทองตัวนี้เด้อบอกเพิ่นเด้อโดยตรงเด้อท่านผู้ชมครับ บอกกล่าวไว้ด้วยกันครับผมท่านผู้ชม สา
ธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุนะโมทูโตพุทธสังมินะชาลิติอิมะมะมามาเจ้าปู่ผ่านจงมาประทานโชคลาภเงินไหลกองทองไหลมานะชาลีติจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จตั้งแต่บัดนี้เถินสาธุสาธุสาธุเด้อปู่พานในมื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel นุ่มอามคมเดินป่าต้อยคนมีเส้นก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่ผ่านผู้วง <coughs> ผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่ผ่านผู้ยิ่งใหญ่ปู่ผ่านผู้มีหูแก้วตาทิพย์ผู้มีอิทธิฤทธิ์ผู้มีบารมี ผู้ให้ความร่มเย็นเป็นสุขให้กับลูกหลานและชาวบ้านมาโดยตลอดมื้อนี้ลูกหลาน ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ เพื่อมาขอโชคขอลาภเพื่อมาหาแนวทางเพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน FC ทุกท่านทุกคนที่กำลังรอชมรอติดตามทางช่องนุ่มอามก็ดีช่องมาวินก็ดีช่องป้าต้อยก็ดีให้เพิ่นได้โชคได้ลาภของงวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ให้ได้3โตตรงๆปังๆแล้วเด้อปู่เอ้ยสา
สาธุ
ธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุเด้อปู่สามตัวตรงๆปังๆ
สาธุเดี๋ยวจะได้เข้าไปขอโชคเลขไข่อยู่ข้างในนอนวัด
นี่จะเอาไข่มาหนีเลย
เนี่ยมาผิดว่ะ
เนี่ยเอาไข่มาหนีเลยมาจับหนีเลย
เอาเลขไทยก็เลขถูก
เนี่ย
สาธุ
วันนี้นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวขออนุญาต
ขอโชคขอลาภ
มีเว้นยางอ้อมไปทางหรือเบิ่งกล้องข่อยนำก่อน
ขอโชคขอลาภก็คือ
ค่ะ
ของงวดวันที่ 16 ตุลาคมเนาะ
แม่นค่ะ
พ.ศ. 2567 นี้
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าสามารถขอโชคขอลาภเป็นแนวทางให้
แม่นค่ะ
FC เพิ่นได้เบิ่งกันนะครับ
เอาคืออัวแท้
บักอันนี้คือยางสวนสนามมึงเนาะโอ้
เอาย่างอัวเลย
กล้องผมมาดูกล้องนะครับ
เนาะ บ่อัวบ่ได้บ่เท่า
หม้องนอนบ่อยากเด่นอยากอัวอยาก
ขออนุญาตไป
เนี่ย
ยก
ออกกล้องบ่เหรอ
ไหไข่เอาคุณแล้วก็จะได้เอามาวางไว้คือเก่านะครับคุณผู้ชม
สงสัย โอ้อยากเอากล้องไว้ หาตามหาเจ้าของหน่อยปะติ
แต่ว่า
สาธุเด้อขออนุญาตบ่ยก
ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้มันยืนตายเนาะเพิ่นเฮ็ดดีเนาะ
คือเก่า ขออนุญาตไปจับ
เพิ่นบ่ตัดเลย
ไข่เสียงไทายเอาลงมาโอ้หนักเลยลงมา
เรื่องตัวนี้
โอ้ยหับหับหับโอ้หลุดมือ
โอ้สุดยอดตัวนี้
เอา
เดี๋ยวขอโชคขอลาภให้หนุ่มอาร์มล้วงไข่นะครับ เสร็จแล้วค่อยเอาไปวางไว้ที่เดิมนะครับ
ค่ะอันนี้ต้นหนาปูเลย
อันนี้บ่เห็นแล้วนี่ โอ้ยลูกหลานที่ล่วงไข่ด้วยปูเออล่วงสามเทียเทียลูกมาขอโชคขอลาภปูด้วยการล่วงไข่ละปูเนาะจุดเลขถูกก็เลี้ยงไข่สองอย่างพอได้ปูเด้อของงวดวันที่
สาธุ
16 ตุลาคมนี้พ.ศ. 2567 นี้นะปูเด้อขอให้ได้โชคได้ลาภกันสามตัวตรงๆถ้าได้โชคได้ลาภดังสมปรารถนาแล้วเดี๋ยว FC ทุกคนทุกคนเพิ่นสิมาหาปูฮอดหมองฮอดบอสเองนะนาวินะ
แม่นครับ
สาธุ
สาธุสาธุ
จับปิงปองใส่ยาบาหลวงไข่ค่ะ
จับปิงปองปึ๊บปึ๊บหน่วยแรกครับผมได้มา
คือหมายเลข
6
หมายเลข
6ครับ
นะครับ
หน่วยแรก
หน่วยสองนี่บ่มีนี่
ครับ
บ่มีนี่
หน่วยแรกหมายเลข6นะครับ
12ครับผมได้มาหมายเลข0
60
ปิงปองหมายเลข0ครับ คือใบที่2นะครับ
ครับผม ฟองเนียว
มันติดมือมานำบ่น่ะ
บ่ไปติดมือ
เอาต่อด้วย
3
ใบที่3นะครับ
ใบที่3ครับ
ล้วงออกมาแล้วครับ
ได้มาหมายเลข8
หมายเลข 608 นะครับ
ค่ะ
608
08
8นะครับ
ตัวแดงยิงเครื่องเลย
เลขสวยมากนะครับ
สวย608
6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม 608 908 เป็นไปได้นะครับ
608
ก็เดี๋ยวรอเลขทูปนะครับ
เอาเลขถูกไหมเมื่อก่อนขอนั่งขัดสมาธิ ปวดขาก่อนที่ว่าเจ้า
เอามานำเฮ็ดหยังคะ
บัว <laughs> เจ้ามันนี่ท่านผู้ชมคือแบบแต่ว่าทวินแนมหลังกล้องแล้วมันคือจังคนแนมเฮาเนาะเป็นยังไงวะเนาะ
คือจะมีคนมายืนเบิ่งนะครับ
คือยังมีคนมายืนเบิ่งโทอีดีดิ
เฮ้ย เล่นบ่เอา
ก็บ่มีหยังแต่ว่าคล้ายๆมีคนมายืนเบิ่ง
นี่ไง นะครับท่านผู้ชมคือเจ้ามังหันเนี่ยหลอนอีหลี
แม่นมา
คนคือจะคนหนังเลยนะครับ คือยังไงท่านผู้ชม คือแบบว่าตามหลักจะไม่ได้มาที่นี่นะแต่จู่ๆกะมาเอาวินไอ้ปูพานนี่แล้ว
บ่แน่เด้ปู่พานเพิ่นอาจสิให้สามโตก็ได้
แต่ว่าเพิ่นอาจจะโดนจิตโดนใจว่าเพิ่นสิให้โชคงวดนี้
บ่ฮู้อยากมาอีหลีคือผมเนี่ยไม่ได้นึกโปรแกรมเลยเด้ไม่ได้นึกว่าตั้งใจที่ไม่คือจู่ๆเนี่ยปูพานเลย ปูพานเลยเพราะว่าได้ยินเขาเจ้าเว้าเสียงยังวะได้ยินเขาเจ้าเว้าว่าคนในหมู่บ้านเพิ่นว่าเอาเดี๋ยวเขาไปขอปูพานเพิ่นเว้าหลายมื้อแล้วโน่นล่ะตั้งแต่หลังเลขออกพุ่นละเพิ่นว่าไอ้เจ้าได้โชคบ่แม่นเขาก็ได้โชคเจ้าเขาเรียกไปบอกว่าได้2ตัวบ่บ่เขาได้3ตัวบ่ติเพิ่นล้วงไข่ได้656
แม่เพิ่นบอก
มันไฟอีหยังนี่
เฮ้ยมีอะวิน
มันไฟบ่หรือมันบ่ตาฝาด
แม่น
แม่นบ่
แต่ว่าไฟลอยได้วะ
ฮะ
ไฟคือลอยได้อาม
อยู่กลางบ่
โอ้ยเอาวินเอาวินเอาดีๆเดี๋ยว
ถ้านั้นเป็นน้ำเด้นั่น
โอ้ยเอาวินเขามากัน3คนดิบ่จะไปสนใจหรอมั้ง
อุ้ยไฟบ่ฮู้มันไฟหยังเอ้าอุ้ยแต่ว่าไฟลอยได้เด้ออยู่ในบ่อ
ไฟลอยนะ
บ่อพันขันนะครับ ที่ด้านหลังนี่เป็นบ่อพันขันเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ
ใช่ เรื่องไฟลอยพัฒนาความนั้นนะ
อ่างเก็บน้ำใหญ่
ความบักไส้มั้งเรื่องไฟลอย
ไฟลอยบ่
อ๋อ
แม่นบ่
เดี๋ยวนี้เบาใช่กับว่าได้มาโดนติดสาวไฟอาลาด
บ่ใส่ ติด เทิงสาวช่วงนี้ติดสาวช่วงนี้บ่ค่อยได้เข้าคลิปเลยล่ะเพราะว่าบ่เข้าก็ว่าได้เพราะว่า
แม่น
กับบางทีเขาก็บ่อยากไปยุ่งกับแกนั่นน่ะหนึ่งก็อยากให้แกไปอยู่เป็นส่วนตัวแล้ว
แม่น มันก็เป็นชีวิตส่วนตัวกันเนาะ
ตั้ง แต่ได้เงินหมื่นน่ะเนาะโอ้ยมิดอิงติ้ง
เพิ่น
บ่เพิ่นก็กำลังมีความรักนำหลาเออก็ปล่อย
แล้วมีความรักนำเขาก็เลยว่า
เออ
เพิ่น
ปล่อยเพิ่นมีความสุขไปซะกะเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวคนติดมาของเพิ่นเองนั่นแหละ
เออ เออ
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ฮอดถึงวางถึงข้าวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็มา
ถึงวางข้าวนะครับท่านผู้ชม
บ่าวเกียรติเด้อหั่น
คือกันบางที ล่าสุดไปพอมันอยู่งานศพ
อืม
เออเพิ่นไปเสิร์ฟน้ำ
ไปเสิร์ฟน้ำ
อืม
ตอนนี้ก็เลย บ่เขียนว่าให้ เฮ็ดคลิปเอาข่อยขึ้นหน้าปกให้เด้อ
อืม
อืม
ก็เลยเอาเพิ่นขึ้นหน้าปก
โอ้เพิ่นว่าเอารูปหล่อๆเพิ่นว่ามื้อนั้น
เอารูปแล้วรอบเพิ่นเฮ้ย ทางบุญอะไร
เพิ่นว่า
เพิ่นบอกว่าเอารูปหน้าตาดีๆเด้อแล้วรอเด้อขึ้นเด้อหน้าปกเด้อ
เออ
ว่าบอกเด้อมาข่อยเสิร์ฟน้ำเด้อ
อืม
แล้วก็ที่มาเสิร์ฟน้ำแต่ว่า
อืม
FC แบบ โอ้ยเราตกใจหมดเลยวันนึกว่าเบาเขียดไปแล้ววันนี้บ่แมนเพิ่นไปเสิร์ฟน้ำนะครับ
เพิ่นไปเสิร์ฟน้ำ
เอ้าผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแบบคือผู้ใดเขาเจ้าถามละเอียดเนี่ย
อ๋อเรา
ที่ว่าไปงานศพที่ไปลงคลิป
สืบ
เป็นพี่น้องกัน
ปูนะครับเป็นพี่น้องกับ
อืม
ป้าต๋อยนะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อืม
คือว่าอามอายุบ่หลายเด้
อืม
อายุเพิ่ง47ย่าง48นะครับ
อืม
วันนั้นวันที่ ผมไปเขียนป้ายใส่หน้าโลงศพ ก็เลยไปเพิ่มอายุให้เป็น48
เอาแต่ตามหลักมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
พอตกเย็นมา ต่างประเทศ84
อ๋อ
อืมต่างประเทศ 8 ปี
ได้เลย
ต่างประเทศมา84เลยครับพอตกเย็น2 ทุ่ม
อืม ครับผม เนี่ย
แล้วก็
นะครับท่านผู้ชมที่ผมลงคลิปให้ดูเลย
เอ้า ก้อนเพิ่นตายเนาะที่ไปเยี่ยมอยู่โรงพยาบาล
เพิ่นว่าไง
เพิ่นบอก16
ตัวเดียวเลย
แม่น
ก็คือเว้ากันอยู่
แม่นเว้ากัน
เออ
ว่ามันเว้ากันเว้าดีๆแล้วบอกคือจังคนบ่ได้ป่วยหยังบ่
เว้าดีๆ เออคือกับเพิ่นนอนป่วยอยู่แหละแต่ว่าเพิ่นยังมี
นอนป่วยอยู่ในห้อง ICU
แต่ว่าสามารถเว้าได้อยู่
แม่นยังมีสติยังมี
แม่น
ยังเว้ายังพูดจาได้อยู่นะ
อืม เอามันเป็นหยังคือมันก็เสียชีวิตคือเดี๋ยวมีคือต้องเลย
เป็นมะเร็งถุง
อ๋อ
ต่อมน้ำเหลือง
มะเร็งต่อมน้ำเลี้ยง
ต่อมน้ำเหลืองอ๋อ
มะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณพี่แล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมเด้อก่อนเพิ่นสิเสียชีวิต
อืม
เพิ่นได้บอกเลข16
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
ท่านผู้ชมครับก็ วิจารณญาณในการรับชมด้วยก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะเ
ครับ
แม่น
พราะว่าเพิ่นได้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่นอายุยังน้อย
เนี่ยครับ
ฮู้บ่เลขฝาโลงมันตัวใด
เห็นแล้ว
หือ
เห็นแล้วแม่นบ่
อาวินบอกผิด เมื่อนั้นอาวินบอกเลย
อ่า
916
อือฮึ
ไอ้บ่ที่แรก อาวบอกอามัน419 บัดนี้อามันมาถามอาว่าแม่น916บ่
เออ เออแปลก
บัดนี้ อาวก็เลยเอออไปนำแหม
เออ
บัดนี้มาคิดว่าเอ้า อามาถามเรื่องเลขฝาโลงตัวนี้
เออ
เลขฝาโลงก็เลยย่างไปบอกอาใหม่ว่า
แมน
มันเป็น419
419
419
อืม
914ยัง419เองเลยล่ะเออประมาณ419หรือ914แหละประมาณนี้แหละ
แม่น เออ
ที่นี่ การลงคลิปเลยนะมันสับสนเรื่องเลขฝาโลง
เออ
อืม
เออ
นะครับ
นะครับใครได้ดูคลิปเนาะ อ่ะ นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะได้เอาตัวเนี้ยไปไว้หมองเก้าเพลินแล้วเรามาส่องเลขธูปเราจะได้
เดี๋ยวไปเก็บไว้ที่เดิม ครับ
แยกย้ายกันกลับเพราะว่า เงียบมิดอิงติ่งก่อนสีบาคือเดี๋ยวนี้บ่กล้าย่างไปไสผมยังบ่
แม่น
คือบ่ฮู้ว่าสิเจออีหยังแหน่เฮาบ่อยากไปท่านผู้ชมเพราะว่าไม่อยากไปอยู่หลายจุด ไม่อยากไปดูจุดตรงนั้นไม่อยากไปดูจุดคือพูดง่ายๆดูเป็นจุดๆไปดีกว่า
เพราะว่าตรงนี้นะครับ สถานที่
ศักดิ์สิทธิ์มากแรงมากๆนะครับอันนี้
แรงมากศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ นะครับ
ผมบอกเลยนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ เนี่ยผมพูดไปพูดไปพูดมาเนี่ยผมขนลุกนะ ขนลุกจริงๆ
แล้วมีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งเด้อน้องบาม คนเฒ่าคนแก่เพิ่นสิบอกว่าจังยายต่อยนี่ก็ประสบด้วยตัวเอง
นั่น
เพราะว่าเพิ่นสิย่างนะครับ วิญญาณท่านจะไปเดินเลาะ
แม่นยามคืนเพิ่นบ่นอน
หมู่บ้าน เพื่ อไปดูสารทุกข์สุขดิบ
ของหมู่บ้าน
ไปปกป้องไปดูแล
แม่น ครับ
ลูกหลานนะครับ
ยามคืน
นะครับ
ยามคืนเพิ่นไปย่างหมาเห่านี่ แต่ว่าเหลียวบ่เห็นคน แต่ว่า
เอาตรงๆ
หมาเห่าเป็นเส้นเป็นสายนำทาง
อุ้ยบอกว่านี่
เฮ้ย
ขนคิงลุกได้อ่ะ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ขนคิงลุกยาวๆด้วยครับ
ตามบรรดาแถวบ้านผมเนาะ
แม่นค่ะ
ผมเคารพนับถือท่านทุกสถานที่นะแล้วก็ไม่ลบหลู่นะเพราะว่าบางท่านบอกว่า
สาธุ ใช่
โอ้มันพูดอย่างนี้มันพูดอย่างนั้นคือปูคือมาหาคอมันแท้ถ้าพูดเสียแต่ก็โดนแล้วเพราะว่าเขาบ่ได้มาลบหลู่เพิ่น
แม่น
แม่น
เขามาหาเพิ่นมากราบมาไหว้เพิ่นมาขอโชคขอลาภนำเพิ่นเพิ่นเนี่ย เพิ่นก็ยังบ่นอนหรอกบ่ดงคงเพราะว่ากลางคืนนี่เพิ่นสิบ่นอน
เออเพิ่นออกดูแล
แม่นออกดูแลเบิ่งตรวจให้บ้านบ้านเฮาชุมชนบ้านเฮา
ลูกหลานไทบ้านในชุมชนนะครับ แม่นครับ
นะครับท่านผู้ชมนะไปท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเอากล้องนะ ไปดูเลขธูปดูในก่อนเลขธูป
นี่แหละเนาะ
เออโทษอยู่นั่น
เดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนว่าจะได้ตัวไหนแบบไหนยังไงกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับผมไป
เดี๋ยว ครับผม
แต่ว่าเลข
ครับผม
ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับท่านผู้ชม
ที่เพิ่นค่ะมามื้อนี้เนาะค่ะ มาตาม ขอโชคขอลาภมาขอพึ่งบุญบารมีปู่ ปู่ที่ด้านหลังสวงปู่หลังขอเป็นสีเป็นเงาปู่ปู่เนาะ
เอาวิ่ง
ฮะ ไม่เบิดไป
ถามว่า290กับ292
290 292
ขอเลข
อืม
หลวงปิงปอง
อืม
บอกด้วยกัน
คัน90มันก็ตรงกับเลขที่อามล่วง
แล้วก็
ไข่ว่าหันเด้
แม่น
ขอกับปู่ผ่านผู้วง ปู่เป็นผู้
นี่
ไปฝากไปตอน FC
ถ้าไม่292ก็290ครับมันเหมือนคือจังสิมวนมาเป็นศูนย์เหรอ
แม่น
แต่มันขาด
ขอให้ปู่ผ่านเปิดโชค
นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ทางบ้าน
ขอให้โชคดีการสุขุทุกคนเลยนะครับ
ปู่
นี่ครับ
ให้โชคลาภปู่
โอเคครับผม
292 290นะครับท่านผู้ชม
แม่นถูกต้องแล้วอีหลีเด้
ตามนั้นนะครับ
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ตัวไหน
ก็วันนี้
เลข
292หรือ290เนี่ยเพราะว่าเลข2ตัวล่างๆเนี่ย มันมีจุดแล้วมันคือจัง
อืม
สิเป็นเลข0นี่แหละ
ขึ้นมาขอลาภให้เลยนะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย วันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้า ว่าไปหาที่ไหน
สวยมากนะครับ ไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอโชคขอลาภกับปู่ผานก็นะครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ได้โชคได้ลาภกัน ทั้งเลข ปิงปองเลขธูปนะครับสำหรับวันนี้ก็จะได้กราบลา ปู่ผ่าน ภูวงไปแล้วนะครับ กาล่า FC ทุกท่านทุกคนไปเลยนะครับก็ขอ ให้ทุกท่านทุกคนสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยปังๆกันสุขผู้สุขคนนะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 ตุลาคม พศ 2567 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางทีมงานทางช่องด้วยนะครับ มาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต่อยคนมีเซนส์ และ พ่อทองแหล่คนเดิมบ่าวแพ็ก Channel น้องน้ำ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ ก็จะได้ลา FC ไปเลยนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้า สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ